อันนี้ก็ดีต่อสุขภาพ
Antioxidant ด้วย
เรื่องระบบขับถ่ายก็ดีด้วย
อร่อยแน่นอนอร่อยเลียนิ้วแบบนี้
<laughs> เชื่อค่ะเพราะน้องๆสี่คนมาถึงปุ๊บเห็นพ่อพ่อกำลังแกะอยู่รีบคว้ามาจากมือพ่อพ่อเลยแสดงว่าชอบจริงตัว snowball นะ
ไม่เคยสร้างภาพว่าเด็กชอบนะคะอันนี้ชอบจริง
นี่น้องก็ทานเองจริงๆก็เลยอยากจะมาแนะนำขนมอร่อยๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้ทานกันด้วย
ๆยังไงขอฝากซอฟคุกกี้รสใหม่ด้วยนะคะมี salted caramel นะคะแล้วก็ใส่นมนะคะ
ค่ะ
ชาไทย
ได้เลย
รสใหม่ของนูกัดก็จะเป็นนมผงฟูนะคะแล้วก็ชาไทยค่ะแต่รสอื่นถ้าใครชอบทานทุเรียนนะคะเรามีรสทุเรียนด้วย
อันนี้คือซอฟคุกกี้ทุเรียนเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นนูกัดทุเรียน
อ๋อนูกัดทุเรียน
ใช่สำหรับเป็นทุเรียน lover ก็จะชอบเลยแต่ถ้าใครไม่ชอบทุเรียนก็ข้ามก็ได้ค่ะแต่อยากให้เปิดใจ
แล้วก็มีหลากหลายรสให้เลือกอะนะแล้ววันนี้ทุเรียนมีไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือสามารถ มีค่ะ
ว้าว
สามารถเลือกได้เลยอร่อยทุกรสแน่นอนค่ะแล้วแต่เด็กๆจะชอบรสไหนแล้วก็มีชาเขียวด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้สำหรับใครที่อยากชิมเมนูความอร่อยเชิญได้เลยเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้คุณบัวได้ทักทายแฟนคลับก่อนแล้วกันนะ สามารถพูดแนะนำหรือว่าทักทายแฟนๆได้เลยค่ะ คุณบัวเชิญค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ยังไงขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่มาอุดหนุนขนมร้านเรานะคะยังไงขอให้ทานให้อร่อยทุกคนเลยนะคะ
ครับผม
อยู่เอาไมค์ให้คุณพี่ พี่เตรียมตัวไม่ทันเลยทีเดียว
จริงๆแล้วร้าน Le Destin เนี่ยครับก็เริ่มจาก ความชอบในขนมของ สาวๆก็คือ
ค่ะ
น้องบัวกับพี่ออยเขาคุยกันว่าแบบ พี่กับพี่ออยเขาชอบทำพวกคุกกี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เริ่มจากแบบทำคุกกี้
ค่ะ
soft คุกกี้อะไรอย่างเงี้ยก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆขยายแล้วเราก็ทำจนมีครัวกลางมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็รับออเดอร์มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วก็จริงๆเราเพิ่งมาเปิด มาตามสนามเมื่อประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับแต่ก็ได้รับการตอบรับอย่างดี
แต่ว่า เหมือนครั้งที่แล้วโอ้โหร้านแตกใช่ไหมร้านค้าขายกันแทบไม่ทันของไม่พอ วันนี้ก็มาอุดหนุนกันได้แต่อยากรู้ว่าน้องๆเนี่ยแหละค่ะมีส่วนช่วยในการ QC หรือว่าอะไรขั้นตอนการผลิตของเราบ้างไหมคะ
มีส่วนช่วยชิม
ช่วยจริงอันนี้สำคัญ
ช่วยสำคัญเรื่องรสชาตินะครับว่าสม่ำเสมอไหมถ้าเผื่อเขายังชอบทานอยู่ก็แปลว่ารสชาติเหมือนเดิม
วันนี้ก็เด็กๆของเราก็มีส่วนช่วยในการทำให้เมนูขนมของเราได้ออกมา
ใช่ แล้วก็เวลาไปออกบูธอะไรเงี้ยครับคือจริงๆถ้าเผื่อแบบร้านกว้างกว่านี้สักหน่อยหนึ่งเนี่ยเขาจะขายเองด้วย
ได้
แต่วันนี้ก็อาจจะพื้นที่อาจจะแบบเล็กนิดนึง
รอบหน้าเดี๋ยวให้ประมาณ200 เอเคอร์นะคะร้านคุณบีกับคุณบัวได้ไหมคะน้องๆจะได้วิ่งเล่นในร้านด้วย วันนี้ก็มาอุดหนุนกันได้
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเผื่อมานี่ก็เรายังอยู่ถึงวันพุธนะ
ใช่ค่ะถึงวันที่ 11 นี้งั้นสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณบัวคุณบีคุณออยแล้วก็น้องๆได้ฟรีสไตล์อยู่ในบูธของทางเลอเดสตินได้เลยใครที่อยากอุดหนุนเรียนเชิญนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่พีพี่ธีร์น้องไอวานมาหน่อยน้องไอวาอันวาหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณะ
990 บาทยังไงก็แวะมาดูกันก่อนได้นะคะแวะมาดูกันก่อนได้เลยค่ะ ต่อกันที่นะคะในส่วนของตัว Modern V กันบ้าง Modern V นะคะที่ก่อนที่เป็น อกชิดนะคะอกชิดกับ Modern V นะคะ อกชิดภายใน 6 วินาทีกับ Modern V ของเราค่ะ ก็มีให้เลือกแบบเยอะมากๆหลากหลายรูปแบบเลยนะคะเป็นรุ่น Modern V นะคะจากเน้นในเรื่องของการเก็บหน้าอกนะคะที่ชิดก็เหมาะสำหรับสาว topless นะคะหรือว่าสาวที่แบบมีปัญหาหน้าอกหายนะคะ ก็เลือกใช้เป็น Modern V ก็ได้ Modern V ของเราก็จะเป็นแบบแฟนโมนะคะ 50% นะคะก็เหมาะสำหรับลูกสาวนะคะคนสวยนะคะเป็นตัวบางคนยกไปหน้าอกนะคะให้ดูว่าอกเอง6 วินาที